มากกว่า 7 ล้านบาทขึ้นไปครับ เราไปทำความรู้จักนะครับกับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง TG 7 Million ท่านแรกคุณธิดารัตน์จันแดง
ธิดารัตน์จันแดงนะคะโค้ชไอชะ TG 7 Million บริษัท The James Innovation ค่ะ คิดให้น้อย สนุกให้มาก ลงมือทำให้เยอะ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้ เริ่มต้นที่ตัวคุณเอง แล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมธุรกิจ The James นะคะ โดยซ่าเองนะคะมาอยู่ตรงนี้เข้าปีที่ 7 เปลี่ยนชีวิตเยอะมากนะคะ ด้านความคิด ด้านการงาน การเงิน อิสระในเรื่องของเวลานะคะ รายได้ที่เข้ามาแบบไม่อั้น สุขภาพนะคะ ทุกอย่างคือได้จากบริษัทนี้ทั้งนั้นเลยทำไมทุกคนถึงต้องเลือกธุรกิจ The James ไอซ่าจะบอกอย่างนี้เลยนะคะ ใครก็ตามนะคะที่ตอนนี้นะคะอยากที่จะมองหาอะไรก็ตามไม่ต้องลงทุนซ้ำไปซ้ำมา ลงทุนรอบเดียวสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ตลอดไอซ่าบอกเลยว่า The James คู่ควรกับคุณมาก การงาน การเงิน เวลา สุขภาพได้และเหมาะกับคุณที่สุด หลักในการบริหารทีมนะคะสำหรับไอซ่านะคะที่ใช้หลักในการบริหารทีมมานะคะ ตลอดเลยนั่นก็คือว่าลงงานพื้นฐานกับเขานะคะทำให้เขาดูแล้วก็ดูเขาทำสอนให้เขาดูแล้วก็ดูเขาสอน และระบบนะคะมีระบบมากมายของบริษัท The James Innovation และในทีมที่ใช้กันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์ที่เรามีสอนงานกันทุกเช้านะคะ8โมงเช้าในทุกๆวันที่มีคนเข้ามาเรียนรู้ และเอาไปลงมือทำเอาไปลงมือใช้ได้ผลเยอะแยะมาก ในส่วนของการจัด House Meeting นะคะ แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ที่องค์กรของเราเนี่ยไปขยายไปแตกตัวไว้นะคะ แต่ละพื้นที่ก็จะมีการจัด House Meeting หรือการจัดงานนะคะ ที่เปิดโอกาสหรือสอนงานให้คนในพื้นที่นั้นๆ ได้เรียนรู้ได้เข้าใจในเนื้องานมากยิ่งขึ้น วันนี้ด้วยการบริหารงานที่นี่ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์อาซาเลยเชื่ออย่างยิ่งนะคะ ว่าใครก็ตามที่เข้ามาในระบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่เป็น ไม่ต้องกลัวว่าไม่รอด เพราะระบบที่นี่การบริหารทีมบริหารองค์กรที่นี่ช่วยคุณได้เยอะเลย
ขอต้อนรับนะคะตำแหน่ง TG 7 Million ค่ะ คุณธิดารัตน์จันแด
รายได้
ง
10,243,614 บาท 40 สตางค์
คิดให้น้อย สนุกให้มาก ลงมือทำให้เยอะ อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีค่ะธิดารัตน์จันแดง วันนี้ตัวซาเองนะคะ ทุกครั้งที่ได้จับไมค์รู้สึกตื่นเต้นตลอดเวลา นึกถึงสมัยตอนที่เป็นแม่ค้าขายข้าวแกง สมัยนั้นยังถามทุกคนอยู่เลยว่า จะกินข้าวอะไรดี ใครถู ทานที่นี่กินแกงอะไรดีนั่งโม้กับแม่ค้าก่อนได้ไหม แล้วมาวันนี้ด้วยการเปิดโอกาสให้กับตัวเองในวันนั้น เมื่อ 6 ปีที่แล้ว จนวันนี้ได้มาจับไมค์ได้มาแตะหลักล้านจากที่นี่ จากระบบที่นี่ อันดับแรกเลยที่อยากจะบอกทุกคนเลย เริ่มต้นจากผู้ที่เปิดโอกาส และดูแลมาตลอดระยะเวลา 6 ปีที่ผ่านมา โค้ชปอกฤษณะไวยฉายขอเสียงปรบมือให้ท่านเลยค่ะ และที่สำคัญ ท่านประธาน ท่านรองประธาน พี่ๆโค้ชทุกท่านที่สอนส่งต่อระบบมา จนกระทั่งทำให้แม่ค้าคนนี้ประสบความสำเร็จปลดหนี้3 ล้านได้ตั้งแต่ปีที่2ได้บ้านได้รถเบนซ์ราคา 5 ล้านบาท ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากที่นี่ และแน่นอนทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นมาจากเพื่อนร่วมทีม เพื่อนใต้องค์กร และทุกคนที่อยู่เคียงข้างพร้อมทำตามยืนหยัดยืนหนึ่งกับธุรกิจที่ชื่อว่า The James Innovation แล้วตัวไอซ่าเองวันนี้อยากจะบอกทุกคนเลยว่า ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ ถ้าวันนี้ระบบของที่นี่ การที่พวกเรามีพี่เลี้ยงเป็นตัวอย่าง มีวิสัยทัศน์ที่ดีจากท่านรองประธาน ท่านประธานครูโค้ชทุกท่านที่ส่งต่อมา มั่นใจอย่างยิ่งพี่ๆน้องๆทุกคนที่อยู่ในที่นี่ ตัดสินใจสำเร็จ ยึดมั่นถือมั่นในธุรกิจนี้ ยึดเป็นอาชีพและเกษียณได้จากที่นี่เช่นเดียวกันนะและพี่ๆทุกคนแน่นอน แล้วเจอกันที่ความสำเร็จรักนะ จุ๊บจุ๊บว้าว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางด้านคุณดวงใจคงติวัฒนากุลค่ะท่านประธานกรรมการบริหารนะคะ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีเพื่อประดับเข็มเกียรติยศ และมอบเงินตำแหน่ง PG 7 Million
นอกจากความรักนะครับที่จะมอบให้กับทุกคนที่อยู่ในองค์กรแล้วเชื่อว่าจะส่งต่อความสำเร็จให้กับทุกคนในองค์กรได้จับเงินล้านได้เช่นกันครับ
ใช่ค่ะ